มีเบอร์ประมงตกลงเขาเรียก
เป็น
ครับ
ของกลางที่เป็นคดีเนี่ย นะครับ จะมีลำที่เราได้งบจากกรมประมงมานะครับ
ครับ ครับ
ตอนที่ รัฐมนตรีช่วยมา
ครับ
พลอยเนี่ยก็ไปเสนอ
ครับ
ปัญหา ก็ได้งบมาหนึ่งลำ
ครับ
ที่แยกอยู่เนี้ยนะครับ
อืม
ครับวันนาเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยเป็น
เรือสักนะ
เรือที่อยู่
เรือสัก
โครงการนำเรือออกนอกระบบ
ครับ
อันนี้ได้รับงบจากรัฐบาลมานะครับ
อืม ครับ
เพื่อที่จะ
ลำนี้เป็นล้าน
ทำลายเรือ
ครับ
ลำนี้ออกไป
อ๋อเหมือนเรือลำนี้ก็จะเป็นต่อไปฮะ
แล้ว
เรือที่ไปด้วยครับ
ครับ
ครับ
ได้รับแผนจากท่าพอได้รับแผนจากเจ้าท่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาทำสัญญากับกรมประมงพอทำสัญญากรมประมงเสร็จปุ๊บ
ครับ
ถ้าไอ้นั่นเนี่ยเขาก็จะได้เงินมาประมาณ 50%
ครับ
นะครับ ก็มารื้อ
อืม
เรียบร้อย ว่าเรือลำนี้หายไปหมดแล้วก็
ครับ
ถ้านะครับเรือลำนี้ก็คือรื้อไปหมดนะครับ ก็ส่งแผนเจ้าท่าพอรื้อหมดแล้ว ถึงจะได้รับเงินอีก5ครับลำนี้นี่คือ วันนี้แหละครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรือ
วันนี้นี่ลำเดียวใช่ไหมครับ
ลำเดียวครับ เป็นเรือที่มีคดีครับ
อ๋อคือเรือนี้
เรือที่มีคดีแล้วก็ศาลตัดสิน
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้รับหนังสือรับรองคดีสิ้นสุดแล้วนะครับ
ครับ
ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยของกลาง ก็อนุมัติมา เหลือแต่งบประมาณพอดีงบประมาณจริงๆอ่ะ อนุมัติมาให้ดำเนินการแล้วเราก็พยายามบอกว่าถ้ามีใครเอาไปใช้อะไรเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ของงบก็ไม่มี นะครับ พองบไม่มีปุ๊บพลอยเนี่ยประธานก็เลยมายื่นขอว่า มันจะนาน
ครับ
นะครับ อันนี้ตกเป็นของแผ่นดินแล้วเราเพิ่งขอคัดคำพิพากษามา
ครับ อ๋อ
เราก็ให้คำแนะนำแล้วเราว่าเนี่ยจะต้องแจ้งไปเจ้าท่าแล้วก็แจ้งไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อย่างว่าพอไม่มีงบปุ๊บเขาก็จะรอ
ครับ
ใช่เขารอ
อืม
นายกเห็นเนี่ย
ใช่ใช่
มันจอดมานาน
ผมก็ติดต่อกับเอกราช
อืม
พอเลยว่าบอก มันมางบไอ้เราท้องถิ่นเราก็ไม่มีงบจะ
นี่ไม่ได้ดำเนินคดีนะครับ
เรือ
จอดไว้เฉยใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะ
ปล่อยไม่
ของไต่สวน
แล้วที่ถ้าเราต้องไปแจ้งกรมเจ้าท่านี่เขาก็จะดำเนินการ
เลิกกิจการไปเลย
ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับเขาก็เจ้าท่าคงออกแจ้งมาว่าให้ดำเนินการเพียงแต่ว่า เขาจะมีงบมา
อืม
จริง ๆ กรณีแบบเนี้ยค่ะ เจ้าของเรือต้องเป็นคนรื้อเองแล้วก็คืนเอกสารเรือทั้งหมดเนี่ยคือคืนทะเบียนให้กับ
อ่า อ่า ครับ
จะท่า
เจ้าท่าเขาไป
ครับ
การก็ตกเป็นของแผ่นดินด้วย
บอกเองว่าให้บอกนายกช่วยประสานที่ให้เจ้าของเรือไปแจ้งขอจะเป็น
ถ้า
บอยว่าไม้มันผุๆมันไม่ธรรมดานะเนี่ย
หมายพวกนี้ หมายพวกนี้ไม่ผูนะหมายพวกนี้ไม่ผู
เหลืองอ๋อยเลย
หมายพวกนี้อยู่กันนะ โอ้ยอีเคด้วย ใส่รถคันนี้สบายเลยอ่ะ ว่าใหญ่ลงกว่านะ ลงใหญ่ลง ใส่ข้างหน้าเลย ข้างหน้าพี่ เอาว่าไว้ข้างเชือกอยู่
จะเรียกหมู่หนึ่งมาก็ใช่เรื่อง
นะ
จะเรียกพี่ตูนมาให้เลย
หมู่สี่ค่ะ
อ้าวเครื่องอยู่เนี่ย ครับวันนี้นะครับ เรือของกลางนะครับที่ตกเป็นของแผ่นดินเนี่ยนะครับซึ่ง จอดกีดขวางอยู่ที่สะพานกลุ่มบางเสร่นะครับซึ่ง ประธานกลุ่มนะครับแล้วก็ชาวสะพานบางเสร่เนี่ยก็แจ้งไปนะครับว่าเรือของกลางเหล่านี้นะครับมีอยู่หนึ่งลำเนี่ยนะครับกีดขวางนะครับก็ของบประมาณ กรมประมงนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการนะครับโดยที่วันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการนะครับกระทรวงเกษตรมาที่ช่องแสมสารก็ได้เสนอไปแล้ว ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กรมประมงนะครับจัดสรรงบประมาณเพื่อนะครับมาเคลื่อนย้ายเรือของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินนะครับจำนวน1ลำครับ
หมดแล้วอ่ะ